ให้วันนครพนมของเราเป็นมูลค่ามากมายล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นบาทหลวงตาไม่มีเงินก็อาศัยมาบอกของญาติโยมวัดใกล้เคียงเป็นบ้านพี่บ้านน้อง
อืม
หรือมาทำวัดเย็นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะแล้วก็มาฉันเช้า เฉพาะวันวันที่มาฉันเช้าก็อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นสองอย่างคือถ้าถ้าสะดวกท่านจะมาทำวัดเย็นอยู่ตรงนี้ก็มาทำวัดเย็นหกโมงหกโมงเย็นแล้วก็จำวัดอยู่ตรงนี้ ให้ญาติธรรมที่เดินตามด้วยประมาณรถตู้คันหนึ่งแล้วก็ที่พักที่อาศัยของหลวงตาห้องน้ำห้องส้วมที่หลับที่นอน แล้วก็สถานที่ทำวัดปฏิบัติธรรมเนาะถ้าท่านจัดให้ถ้าท่านจัดถ้าท่านสะดวกแล้วก็ที่พักของญาติธรรมที่เดินตามมีรถมีรถตู้คันหนึ่งจำนวนสองคนแล้วก็มาอาศัยที่หลับที่นอนห้องน้ำห้องส้วมห้องน้ำปูสมาจากญาติโยมด้วยถ้าท่านสะดวก ถ้าท่านอนุญาตหลวงตาก็นำมา
ครับ
แต่ว่าไม่สะดวกหลวงตาหลวงตาก็จะขอลาทุกที
ครับตรงนี้ก็ต้องเดี๋ยวผมก็ต้องหารือกับอ่าทางเจ้าหน้าที่ทางพระปลัดนะว่าถ้า
หลวงหลวง
ว่าสะดวกวันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้
หลวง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 ตามีกำหนดวันไหมครับ
มีกำหนดวันหรือว่า
อนุตามีปฏิมี
วันวันอ่ะแล้วแต่
อ๋อ
อ๋อ
ทางนี้อ่าสะดวกค่ะเพราะว่า
อ๋อแล้วแต่ทางนี้สะดวกใช่ไหม
อ๋อแล้ว
บางวันอ่ะบางที่ท่านก็เลือกไปแล้วอะค่ะในใน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ในธาตุพนมเราค่ะ
คือ
อืม
เป็นปีหน้า
เทศบาล
ปีหน้าค่ะปีใหม่นะคะ
ปีหน้าใช่ไหมอ๋อได้ได้
ครับปีหน้าเดือนมกรา
ลงใต้
ท่านเอาวันที่สิบถึงสิบเอ็ด
นะ
ธาตุพนมใต้เป็นสิบสิบเอ็ด
เทศบาลท่าพนมใต้
วันที่วันวัน
อาก็เทศบาลท่าพนม ก็วันที่เจ็ดที่แปด
ธันวาบ่ครับ
อันมกราค่ะ
มก
มก
มกรา
รา
รา
อันนี้เป็นปีใหม่ไปแล้วนะคะ
อ๋อ ปีปีหน้า
หลังปีใหม่เนาะหลังปีใหม่
ค่ะปีหน้าปีหน้า
ปีใหม่เริ่มโครงการใหม่
มีที่ไหนบ้างแถวโซนนี้แถวโซนโซนโซน
ไปที่
อ่าวันวันที่ห้าที่หกจะเป็นนาถ่อนค่ะก็คือจำวัดค้างคืนทำวัด
นี้มันมีที่ไหน อ่าครับ
โอ้ห้าหก
เช้าทำวัดเย็น
อ๋อ
อ่าวันที่หกที่เจ็ดจะเป็นพลแพง
อ๋อต่อวัน
ค่ะแล้วก็วันที่เก้าที่สิบจะเป็นนอนนาหมุน
แปดเก้าไม่มีใช่ไหม
อ่าแปดเก้ายัง
ยังว่างใช่ไหม
อ่ามีเจ็ดแปดที่ที่ที่ธาตุพนม
เจ็ดแปด
ธาตุพนมเหนือบอกคะ
ท่าพนมใหญ่ท่าพนมใหญ่บอกที่มันบอก
ธาตุพนม ใหญ่ค่ะฝั่งนี้ค่ะ
แล้วก็แปดเก้า
ธาตุพนมใหญ่
ว่างใช่ไหม
ก็ แปดเก้านี่ยังยังไม่มีค่ะแปดเก้ายัง
ยัง
แต่เก้ายังว่างอยู่
ไม่มี เป็นเป็นเก้าเก้าสิบก็จะเป็นเอ่อ
ยัง ถูก ถูกถูกวัน
แต่เก้ายังว่าง
ลิ้น
สิบ
ลิ้น
อยู่
สี่กุฉิมนะเพื่อนฉันเช้าอย่างเดียว
ลิ้นดูแปดเก้าสุดตรงวันอะไร
โอ้ จำบ้าน
แปดเก้ามกราใช่ไหมคะ
ไม่
ค่ะ
ถูกวันอะไรวันวัน
แต่เก้ายังว่างอยู่เด้อ
ค่ะ
ครับผม
เย็นวันที่แปดกับเช้าวันที่เก้ายังยังว่า
เอามาได้เลย
แต่ก็ตรงกับวันอะไร
ว่างยังว่าง
ครับ
สิบสิบเอ็ดเป็นธาตุพนมใต้ หรือถ้าท่านไม่สะดวกที่จะให้หลวงตาอาจำวัดค้างคืนก็ทำ
เอาเฉพาะตอนเช้า
อ่า
ทำ
สะสะดวกอยู่แล้ว
ก็ได้
ใส่ใส่บาตรเช้าอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
อืม
แปดเก้าจันทร์อังคารค่ะ
อะไรนะ จันทร์อังคารก็น่าจะได้
ครับ
อ่าน่าจะได้
ครับ
เนาะ
ครับ
หลังปีใหม่นะ
ใช่
ครับ
หลังปีใหม่ค่ะ
หลังปีใหม่ครับ
เนาะ
วันแปดถ้ามาตอนเย็นมามาทำวัดเย็นก็ประมาณสี่โมงเย็นหลวงตาจะมาถึงนี่
สี่โมงเย็นหลวงตามาถึงที่นี่
ครับ ตอนเย็นนะ
เราจะเอาเอาทำวัดเย็นหรือว่าตักตักบาตรตอนเช้าเออ
เย็นวันที่แปด ค่ะ แล้วแต่สะดวก
สองรายการ
แล้วแต่เราจะ
ถ้าไม่สะดวกจัดที่หลับ
สะดวก
อ่า
ที่นอนก็เอาใส่บาตรเช้าอย่างเดียวก็ได้
อ่า อ่า
อ่า
ค่ะ ก็คือบอกบุญไปแค่ตอนเช้าค่ะรถตู้หนึ่งแล้วก็หลวงตา
รถรถตู้หนึ่งเนาะ อืม
อ่า
หลวงตาก็เนี่ยห้องห้องท่านนายกนี่ก็ได้
แล้วหลวงตาขึ้นนอนข้างบนเลยนะ
อ่า
ค่ะ
หลวงตาก็ปูเสือธรรมดา
ปูเสื่อพื้นเดียวค่ะไม่เรียบง่ายปูเสื่อพื้นเดียวหลวงตาจำวัด
ปูเสือเดียวหลวงตาท่านไม่ได้ยาก คณะติดตาม
แต่ว่า ทำทำวัดทำวัดเย็นหลวงตาก็เทศน์โปรดญาติโยมอย่างนี้ใช่ไหม
หก ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่
ก็ได้เขาแต่ว่าท่านอยากฟัง
อะ
ท่านก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมแถวนี้
โอ้เป็นเป็น
ค่ะ
ได้ได้มาฟังด้วย
บุญเป็นกุศลเลยครับ เป็นบุญ
อ่าได้
มา
อย่าง
คือสะพาน
มากราบหลวง
สูงเลย
บุญ
ตาด้วย
มามาฟังนะมา
แมน
อ่า
ถ้าท่านอยากฟัง
มามาทำอ่า
โอ้
ท่านไม่อยากฟัง
มา
ได้
หลวงตาก็ไม่พูดไม่
นะ
อ่า
เทศ
อ่าจะได้ให้
ร่วม
ครับ
อาจจะจัดที่หอประชุมให้ญาติโยม
เพื่อชาวบ้านเอามาร่วม
ครับ
มาฟังตอนเย็น
เออ
ค่ะ
มาร่วมทำวัดเย็น
ใช่ค่ะ
เนาะตอนเช้าก็มามาตักบาตร
นั่นนั่นนั่น
ถวายภัตตาหารเช้า
แล้วเราเราได้แต่ว่าท่านอยากฟัง
ครับ เออ
หลวงตาให้ธรรมะญาติโยมสักหน่อยเด้อจึงหลวงตาก็จะให้
อืมโอ้ดีดีผมว่าทั้งทั้งเช้าทั้งเย็นเลยครับ
ดี
อ่า
ฮะ
มาทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
นั่นละถ้าท่านอาราธนา
มามาจำวัด
อ่า
ท่านไม่อาราธนาหลวงตาก็ไม่ให้เนาะ
รัตนานิมนต์เลย เป็นบุญ
ให้เป็นบุญใหญ่นะครับนะ
เป็นบุญของญาติโยมนะ
ครับเป็นบุญใหญ่เลยถ้า
อ่า
ชาวบ้านได้มา
เขามาร่วมบุญ
เอาเป็น
หลวงตา
สวดมนต์ทำวัด
เก้าเก้ากับเท่าไหร่นะคะ
เนาะท่านนายกว่าไง
เป็นวันที่เท่าไหร่นะคะแปดกับเก้าก่อนหรือยังไง
เพราะว่า
จันทร์อังคาร
แปดเก้าจันทร์อังคารค่ะ
แปดเก้าครับผม
เพราะว่า
แปดเก้า
วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดหลวงตาออกจากไหนนะออกจากธาตุพนม
ออกจากธาตุพนมอ๋อมันไม่ใช่เจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปดออกแล้วถ้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเป็นธาตุพนมฝั่ง
ถ้าพนม
เจ็ดแปดเป็นธาตุพนม
นี้
แล้วก็แปดเก้า
อาทิตย์จันทร์
ก็เป็นแปด
ไปเลย
หรือท่านนายกว่าไง
เก้าใช่ไหมคะ
อ่า
เจ็ดแปด
แปดเก้า
เป็นแปดเป็นแปด
แปดเก้า
แล้วก็แปด
เก้า
แปด
เก้า
แปดเก้า
แปด
จันทร์
นั่นแหละ
เจ็ดแปดห้าพนมเรา
อังคาร
เจ็ด
ก็แปดเก้าวะตอน
อ่า
ค่ะ
ครับ
เย็นตอนเย็นวันที่แปด
ครับ
ค่ะตอน
เก้า
ผม
เช้าวันที่เก้า
วันเราใส่ตักบาตรตอนเช้า
ครับผม
ค่ะ
เออ
เป็นแปดเก้านะคะ
แปดเก้าเนาะ
ครับ
เราจะได้โดดไว้
ก็คือกำหนดการแปดเก้านะคะ เย็นวันที่แปดประมาณสี่โมงเย็นหลวงตาถึงที่นี่
หลวงตาถึงที่นี่
หกโมงเย็นเราจะเริ่มทำวัดเย็น
อ่า
เออ
เย็น
เป็นต้นไปจนกว่าญาติโยมทำฟังธรรมะอะไรเสร็จให้พร
ครับ เรียบร้อยก็พักผ่อน
ให้พรเสร็จค่ะ แล้วก็พักผ่อนตีสามหลวงตาจะลงไปพานั่งสมาธิภาวนาที่ลานธรรมค่ะ
อ่าอ่า อืมอืม
ตีสี่ทำวัดเช้า
อืม
แล้วก็ตีห้าก็จะให้เวลาสนทนาธรรมประมาณครึ่งชั่วโมงถ่ายภาพถ่ายรูป
อืม
ครับ
ก็ตีห้าครึ่งเพื่อนก็จะทำภารกิจส่วนตัวหกโมงเช้าก็เตรียมรับบิณฑบาต
อ๋อ
รับบิณฑบาตเสร็จก็ฉันภัตตาหารค่ะเสร็จเรียบร้อยก็ให้ศีลให้พรเสร็จแล้วก็
เรียบร้อยเนาะ
คือคือคือแบบนิมนต์พระในในพื้นที่มาร่วมด้วย
แปดเก้าเนาะแปดเก้า
ใช่ใช่
นะอ่า
ก็ก็แล้วแต่ทางนี้ค่ะ
ครับในตำบลเฮาอะครับ
อ่าครับ
แล้วแต่ทางนี้
นิมนต์พระ
แปดเก้าแปดเก้าเนาะ
เป็นแปดเก้าค่ะ
แปดเก้าเนาะแปดเก้าเนาะ
ครับแปดเก้าสาธุนะครับ
พระกลางทุ่งเนาะ
พระกลางทุ่งครับ
ครับผม กลางทุ่งครับ
ถ้าเพื่อนจะนิมนต์พระก็แล้วแต่ทางนี้สะดวก
ได้ได้
ครับครับ
ค่ะทำบุญใหญ่ไปเลย
อืม
ครับ
รวมน้ำหลวงตานะคะ
ครับ เป็นทำทำบุญอบตเอานำกันเลย
ก็จะได้ให้ให้
ทำบุญอบตไป
ก็ได้
เอ่อจะได้ให้ญาติโยมมาทำบุญร่วมทำบุญทำบุญกับหลวง
ด้วย ร่วมทำวัดสวดมนต์ค่ะทำบุญใส่
บอกเลยถ้า
ตาด้วย
บาตร
ใครอยากจะฟังพระธรรมเทศนาหลวงตาก็มา
อืม
ครับ
ได้
อาราธนาหลวงตาก็จะให้ถ้าไม่อาราธนาก็ไม่อยากให้พูด
อ่าก็
ครับ
วัตถุประสงค์ก็อย่างที่หลวงตาเรียนค่ะ ก็อีกส่วนหนึ่งก็ให้
อืม
ขายข่าวเนาะ
ครับ
ถ้ามีศรัทธาอยากร่วมทำบุญในโครงการสองอันนี้ก็มาทำเป็นต้นกระบอกหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือคนมีท้องมีปากมี
ครับ เอ่อ
อ่า
ก็คิดนะ
คิดว่า อาจจะล้นไปด้วยซ้ำไปเนาะหลวงตาเนาะ
อ่า น่าจะมีน่าจะมีโรงทาน
บาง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 
คนจะ
อย่างน้อยก็นั่งฉี่ไปหนึ่งเนาะ
บางบางทีก็เราเราจะ เราจะไปตลาดเราจะอาจจะอยู่ที่บนที่พระเราอยู่ในพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้นะหน้าอบตเนี่ย
ครับ อ๋อ อืม
เอาเต็นท์ออกมากางสถานที่ตอนเย็นนะทำวัดอะไรนะ
อ่าได้ได้ได้
การทำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อม
ค่ะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อม
แต่
เอออยู่
ดูดูสถานที่อีกทีหนึ่ง
กลางกลางโลกกลางแจ้งก็ได้เพราะว่ามันไม่มีฝนเนาะ
อ่าครับดูครับผม ครับ
ครับอืม
อากาศดีๆเราจะนั่งตากอากาศนั่นแหละ
ครับ แล้วแต่ รู้สึกเป็น
เราจะรู้ว่าเอออากาศ
รู้สึกว่าเห็น โดมอาคารอยู่
เพิ่นเพิ่นมีนี่
อ่ามีมีมีหอประชุม
แต่
เออ
เอา
ใหญ่
ก็มีหอศาลาหลังหนึ่ง
หนังสืออันนี้ไปส่งตามหมู่บ้านเด้อ
ใช้โดมมันก็ได้
อ่ะอันนี้อันนี้ให้เลยไหมหรือว่า
เออ
อันนี้เพิ่นหาให้เลยอันนี้
เอาให้เลยอ่ะได้ได้ได้
ให้เลย
เบื้องต้นเพิ่นจะเอาไปเอาไปเท่าไหร่ก่อนดีคะ
ครับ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  อ๋อ
ไปประวารณาเผื่อใครที่อยากร่วมทำบุญก่อน
มัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาวันนั้นก็ได้มั้งคุณคุย
อย่างเงี้ย ได้ได้ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้ามาวันนั้นแล้วก็
หรือว่าจะเป็นวันที่วันที่มา
ก็ได้ก็ได้
ครับครับ
วันที่แปด
มาทำวัด
เออ
ครับผม
เออวันที่มาที่วัดก็มา
ครับ
อืม
ก็ได้
ค่ะ
อ่าก็ได้ พอมันอยู่หลายมื้อ
น้ำน้ำอันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำ
น้ำเปล่าน้ำน้ำชาค่ะ
น้ำขิงหรือเปล่า
ครับที่อบต
บ้านพระกลางทุ่ง
ภาคกลางทุ่งเนาะ
พระกลาง
ครับอบตภาค
เดี๋ยวทางทางลูกตา
เพราะให้ให้พรให้พรค่ะ
ขอขอบัวหน่อย
สาธุครับผม
ซ้าย
เอาดีๆ
อ่าอ่าโอเคครับผม
อบตได้ต่อครับ
เบอร์เบอร์โทรที่จะติดต่อกันหรือว่าใครได้เนาะ
คนมันเยอะวันนี้ เลยบ่ายโมงเลยเข้าตรวจ
โอ้
เออได้
อ่ายกยกยกน้ำขึ้นไปเคนถวายนะครับผม
เออ
อ่าสาธุครับ โอเคโอเคสาธุครับอ่าสาธุ
เด้อ
ครับ
ครับผม